ก่อนลุ้นกับคุณยายเฮามาเมืองอันปลาที่คุณยายยกยอยกสะดุ้งก่อนเนาะค่ะปลาซิวปลากระทงจ้ะ
ปลาน้อยก็มี
โอ้ปลาปากแหลมนี่ปลาสะทงจ้ะ น่าจะยกแล้วค่ะยกแล้วค่ะ ปลาน้อยเอาไปเฮ็ดส้มปลาน้อยจ้ะ
เอาไปเฮ็ดปลาแดกจ้ะ
ส้มปลาน้อยส้มปลาน้อยลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ยนางแน่ได้ทุกรอบเลยจ้ะ ทุกรอบเลยค่ะทุกรอบเลย ครับสวัสดี FC นุชโก้ ชาแนลด้วยจ้าทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะคะ คลิปนี้จ้าจะพาพี่น้องนะคะมาลุ้นยกยอยกสะดุ้งจ้า อยู่บ้านบึงนะคะพี่น้อง บ้านบึงตำบลหมูม่น อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หลายคนอยู่ด้วยค่ะจุดนี้ไหมค่ะเดี๋ยวถ่ายบริเวณรอบๆก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำไหลลงเขื่อนจ้า คุณยายก็จะดักเอาปลาอยู่นี่ละค่ะอยู่หน้าสปริงเวย์เลยเด้ค่ะ นี่ค่ะ ดักเอาปลา อยู่หน้าสปริงเวย์บ้านบึงจ้ะ เอาหันมาลุ้นกับคุณยายเนาะค่ะ หมองนี้ส่วนมากจะเป็นปลาหยังค่ะคุณยาย
อันนี้มันเป็นปลาซิวกับปลากระพงตัวเอ้ย
ก่อนลุ้นกับคุณยายเฮามาเมืองอันปลาที่คุณยายยกยอยกสะดุ้งก่อนเนาะค่ะปลาซิวปลากระทงจ้ะ
น้อยก็มี
โอ้ปลาปากแหลมนี่ปลาสะทงจ้ะ ลุ้นกับคุณยายยกแล้วจ้ายกแล้วจ้า โอ้ได้ทุกรอบเลยเด้อค่ะ โอ้ โอ้ปลาสะทงหน่อยนี่หลายเนาะยาย
ปลากระพงน้อยหลาย
ได้ทุกรอบเลยค่ะ ได้ปลาเพิ่นก็จะเก็บใส่ในถุงผ้าแงงจ้ะ เอ้าบ่เข้าเลยบ่ยายจับเอาจับเอา <laughs> จ้ะ ยกแล้วยกแล้วโอ้ได้แล้วค่ะพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว
แล้วข้าวปูนไปดอกที่ตัวน้อยๆ
เออ ได้อยู่ค่ะได้อยู่
มันบ่มีกาก เว้ย
ส้มปลาน้อยก็แซ่บด้วยจ้าปลานี่ค่ะ
แม่น
ปลาซิวจ้า
น้ำใหม่ๆน้ำมันคงไม่หลายมันจะแห้วไป
ช่วงน้ำแดงนะบ่ค่ะคุณยาย
แม่นน้ำฝนตกช่วงฝนตก
ฝนตกไหมนะบ่จ้า
เต็ม ไปว่าถึง
โอ้
เวลามันถึงมวนแซวแซว
เอ้าบ่แม่นเข้าอีกแล้วบ่ค่ะ
ตายแล้วล่ะคือ
<laughs>
หาเถอะ
ทางพุ่นกับวานแหแล้วจ้ะ วานแหแล้ววานแหแล้ว ยกยกยก โอ้ได้ทุกรอบเลยเด้ค่ะ โอ้อ่อนซ้อนไถยาย สะดุ้งปลาซิวเด้อค่ะนี่พี่น้อง สะดุ้งปลาซิว ปลาซิวจะมีขนาดเล็กๆค่ะ นี่คือใหญ่สุดแล้วเนาะยาย
แม่
ปลาซิวกับปลาคาบคองค่ะมีสองประเภทจ้ะ เป็นยอยกสะดุ้งปลาซิวจ้ะจะใส่ขนาดใหญ่บ่ได้เด้อค่ะปลาซิวหลอดเบิดเลยเด้อค่ะ เป็นสะดุ้งปลาซิวก็เลยใช้ยอทีจักหน่อยเนาะยายเนาะ
แม่นคือ
ระวังรอยกค่ะ จะพารับชมบรรยากาศรอบๆเนาะจ้ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบึงนะคะตำบลหมูหม่น หมูม่นเนี่ยเนาะยาย อำเภอ สมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ โอ้ผลพานางขำค้างละพี่น้อง <laughs> ทางผลนางขำค้างแล้ว กลับมาหาคุณยายจ้าโอ้ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ ยกยอปลาซิว ปลาซิวนะคะปลาซิว ถ้าใส่สะดุ้งห่างนี่เฮ็ดจังไดก็บ่ได้กินปลาซิวเด้อค่ะ
แม่น
ก็เลยต้องใช้สะดุ้งอันที่จักหน่อยจ้ะ
หัวปลาน้อยมันก็ต้องใส่สะดุ้งเลย
ค่ะ แม่นเพราะว่ายายตั้งใจมาเอาปลาน้อยจ้ะ ปลาใหญ่จะบ่ค่อยถูกดอกค่ะพี่น้อง
มันบ่ทันมันแหละเฮายกจังซี่มันก็
แม่นเฮายกบ่ทันเพิ่น
มันก็คือ ปลาใหญ่ขึ้นมันก็ต้องเอาสะดุ้งห่าง
จ้ะ บรรยากาศดีนะคะคุณยาย
ฮะ บ่สะดุ้งตอนนั้นมาย่อเอาปลาเนี่ย ปลาน้อยบ่อยากได้อุ้ย
จะยกแล้วค่ะยกแล้วค่ะ ปลาน้อยเอาไปเฮ็ดส้มปลาน้อยจ้ะ
เอาไปเฮ็ดปลาแดกตัว
ส้มปลาน้อยส้มปลาน้อยลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ยนางแน่ได้ทุกรอบเลยจ้ะ ทุกรอบเลยค่ะทุกรอบเลย ปลาซิวกับปลาคาบของเด้อค่ะ ก้อยกินกระแซ่บเด้อพี่น้องนี่คันใส่บักกอก
แม่นตัว ทำได้ประกอบกับมก
แม่น ก้อยใส่บักกอกแล้วก็หมกจ้ะ คักคักคักจ้ะ ทางพุ่นเล่นน้ำแล้วทางพุ่นเล่นน้ำแล้ว
หาอยู่ว่าหั่นนี่ ยกก่อน โอ้ยกูจังไงจังบ่มีปลา
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ หลายช่วงใดพ่อช่วงอันฝนไหม้บ่
น้ำออกบ่กับน้ำมาก
โอ
มาหาทำไมว่าหันก็บ่โอ๊ย
้
มีตลอดอยู่ดอกน้ำมาก เอาฝนตกมันก็มี
อยู่บ้านบึงจ้าพี่น้อง บ้านบึง
บ่อย
อำเภอสมเด็จจ้ะ เป็นบึงของหมู่บ้านค่ะ บึงใหญ่เติบไปได้หม่องรองรับน้ำเนาะบ่ให้น้ำมันท่วมหมู่บ้านไหมค่ะ
โอ้ย
โอ้ได้บ่ยายได้บ่ได้คือเก่าเนาะยายโอ้ มาพี่มาพี่มาพี่ปลาค่ะปลา ปลาคักอยู่จ้ะ
เขาเอิ้นแกงพระฤาษี
แก่งพระฤาชัยวติยาย แก่งพระฤาชัยบ้านบึง
ฝายบ้านบึง
กะบ่ไกลจากบ้านนุชเด้นุชอยู่อำเภอห้วยเพิง บ่ไกลค่ะ พาพี่น้องออกมารับชมธรรมชาติเนาะจ้ะ ออกมาเล่นน้ำพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยได้อีกแล้วป๊าด พี่น้องพี่น้อง เอาไปก้อยบ่ค่ะเตรียมเครื่องไว้เด้อเนี่ยเอาเมื่อฝากจ้า เอาเมื่อฝากเอาเมื่อฝากได้ก้อยหนึ่งแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เป็นจั่งซี้ก็ยกเบิดมือก็บ่เมื่อยเนาะยายม่วนแหม ถึงจะเป็นปลาน้อยก็ม่วนเด้อค่ะพี่น้องปลาน้อยก็แซ่บคือกันเด้อค่ะ ปลาซิวนะคะปลาซิว ปลาซิวกับขนาดส่ำนี้เด้อจ้าบ่ใหญ่กว่านี้ค่ะ นี่จ้ะ ปลาซิวจะตัวเล็กๆค่ะจะไม่ตัวใหญ่นะคะจุดนี้เป็นจุดปลาซิวโดยตรงเลยค่ะ ปลาใหญ่เพิ่นจะไปทางพุ่นละค่ะ เขาทางกลางมันจ้ะคุณยายดักเอาปลาซิวจ้ะ เพราะว่าเมืองจากกัน ปลาอยู่ในถุงพะแงงเราบ่มีปลาใหญ่เด้อค่ะมีแต่ปลาซิวปลาขี้เดิดแล้วก็ปลาคาบของจ้ะ ลุ้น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 น้ำคุณยายโอ้ยคุณยายคนลุ้นกับม่วนค่ะ มันซ้อนเนาะ FC เนี่ย คันผู้ใดมาคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกนุชในเด้อจ้าพี่น้อง คอมเมนต์บอกความรู้สึกด้วยนะคะว่ามักบ่จ้าคลิปนี้ไหมค่ะ ก้อยกินได้เนาะคือสิคักจ้า
เต้น
งาน เก็บบรรยากาศมาให้ FC ได้รับชมเนาะค่ะ โอ้ยได้อีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
ไก่ ว่าสิเอาปลาเข็งมันไก่
ปลาซิวนี่ล่ะแม่มันจึงบ่ขม
อืม
จึงแซ่บปลาเข็งมันก้างหลาย
แม่น
<laughs> ปลาซิวมันจึงอั่นยำโลดข้าวเหนียวจ้ำบ๊ะลงโลดแม่
แม่นตัว
ช่วงนี้อั่น ผักกะแยงออกแล้วแม่ค่ะพี่น้อง ผักกะแยงออกแล้วเด้อเอาไปหมกใส่ผักกะแยงจ้ะ
ก่อนเนี่ย
อุ้ยปลาแม่พี่น้องพุ่นน่ะ
คนน่ะ
อยู่น้ำซอกหินไหมค่ะ นั่นนะ อยู่น้ำซอกหินอุ้ยปลาบ่อนค่ะ คุณยายจะยกแล้วค่ะคุณยายจะยกแล้ว เอ้ยพี่น้องคุณน่ะ คักแล้วค่ะ ช็อตเด็ดเลยนะคะเนี่ย
เอาไปซะนี่
เอาไปซะนี้บอกค่ะนะป้าดพี่น้อง
เองจ้าแล้วอย่างนี้
ปาดขอชื่นชมเลยนะคะพี่น้องดูสิ ทุกอาชีพเนาะค่ะสู้ๆเด้อจ้าทุกอาชีพจ้า ทุกน้ำไหลกว่านี้ก็บ่เป็นตะขามเนาะค่ะ มาลุ้นอีกรอบนะคะโอ้ยายก็คักแต่ยาย คักแต่ยาย ได้หอดปลาเค็งหน่อยจ้ารอบนี้ โอ้ยายจักปีแล้วเนาะนี่คือแข็งแรงแท้
64
64 ปีนะคะนี่ค่ะ ใจมากบ่นี่ มื้อใดบ่มาบ่ได้มานี่คิดฮอดบ่ยาย
ขึ้นหอดอยู่
คิดฮอด
ต้องแลบมา
ต้องแวบออกมาแม่นบ่
บ่ยามหนึ่งก็ยามหนึ่ง
คุณยายว่าต้องสแวบออกมาจ้ะ อย่าลืมเมืองเจ้าของเด้อให้ลูกหลานพาเมืองเด้อค่ะ นุชโก้ ชาแนลเด้อค่ะคุณยาย นุชโก้ ชาแนล ใน Facebook แล้วก็ YouTube จ้า TikTok นำค่ะคุณยาย ค่ะไปรับชมเจ้าของในเด้อ รับชมผลงานยกยอยกสะดุ้งมื้อนี้จ้า เป็นตะเมืองอยู่ได้ยาย นั่งรุ่นใกล้ๆขอบสนามเลยเนี่ยขอบสนามพะนะขอบสะดุ้งจ้าพี่น้อง เอาโอ้ยจังแหน่ จะบ่ให้ม่วนจังไดค่ะ ทั้งม่วนทั้งได้ปลาเมื่อกินค่ะ สมปลาน้อยต้องเข้าแล้วจ้านี่สมปลาน้อยต้องเข้าแล้วค่ะนี่ โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะจ้านุชโก้ ชาแนลขอฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะค่อยพบเจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณคุณยายมากนะคะที่เป็นนางเอกให้เราวันนี้ ยาย ว่าแมนถุงผงแงงแล้วล่วงพี่น้องตกใจเบิด <laughs> แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนุชโก้ ชาแนลจ้าขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกงวดนะคะ ฝากรับชมคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ ลุ้นยกสุดท้ายจ้า นุชคิดว่าจะหมานคือเก่าละค่ะนี่ค่ะ ว้านพี่น้องเฮงหลายกว่าเก่า หลายกว่าเก่าหลายกว่าเก่า ยื่นมือเข้ามาค่ะ ตรงเอาค่ะ โอ้ค่ะค่ะค่ะ โอเคจ้า สวัสดีค่ะ